Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
happy birthday to you.
ไปปื้นปื้นเดี๋ยวเข้าไป
อ้าว ให้ให้น็อตพนมให้น็อตให้น็อตยืนอ่ะเพื่อนๆเอาไว้พรเอาไว้พรเอาเริ่มจากนับตังขอให้อะไรคะพนมมือด้วยค่ะ
ปื้ม ถ่ายรูป
ขอให้ขอให้น็อต
ขอให้ ร่างกายแข็งแรง
ขอให้น็อตร่างกายแข็งแรง ขอบคุณครับ อ่า ต่อไปค่ะนภัสพนมมืออวยพรให้เพื่อน ขอให้น็อตยังไงคะ ขอให้น็อต
ขอให้น็อต ขอให้น็อตเป็นเพื่อน
ขอให้น็อตอะไร
ขอให้น็อต ตลอด
อะไร เร็วเร็วเร็ว
ว่า เก่ง
เรียนหนังสือเก่งๆ ขอบคุณครับ เอาต่อไป มิ้นพนมมือ
ขอให้เราเป็นเพื่อนทุกวัน
อ่า ขอให้น็อตเป็นเพื่อนทุกวัน ขอบคุณครับ อ้าว
ขอให้น็อตเรียนหนังสือเก่ง
พนมมือด้วยลูกพนมมือด้วย
คิด
ขอให้น็อตอะไรคะ
ขอให้น็อตเป็น
เออ ขอบคุณครับคุณครู